มื้อนี้เข้ามากินตำกล้วยนะคะอยู่ที่ร้อยเอ็ดตำกล้วยในตำนานเขาว่า
ใครมาที่บึงพลาญชัยนะ จะมีจอดเต็มเลย ก็หนาวัดอย่างนี้
หน้าวัดบึงค่ะ
อ๋อหนาวัดบึงอยู่หน้าวัดบึงพลาญชัยนะครับ
หน้าวัดบึง
มีหลายร้านเลย นี่ต้องเอาแห้งตำแบบแห้งๆเลย โอ้
ปกติเขาขายอยู่นี่ซุมือเลยบ่
แม่นค่ะ
อ๋อหอดจังม่องขายหอดจังม่อง
อันเริ่ม9 โมงเช้าฮอด5 โมงแลงค่ะ
โอ้9 โมงเช้าหอด5 โมงแลง
ใช่ยังแน่นี่
อยากใส่หยังที่ใส่ได้หมด
อ๋อลูกค้าอยากใส่หยังก็บอกได้อันนี้หน่วยหยังนี่
ย่อไหมค่ะ
บักย่อ
บอกย่อบอกย่อนี่ครับไผมาฮอดร้อยเอ็ดเด้อต้องมาลองเด้อนี่ เอ้ย
โอ้ยสันสัน แซ่บแล้ว
บ่ต้องปรุงเลยวะพอดีเลยวะ
พอดีแล้ว โอ้ยแซ่บ
<laughs> อันนี้กินนี่เลย โอ้ดูนี่
ตำกล้วยตำร่วม
ปาด
ผู้ใดเบิ้งดาวน้ำลายแตกกดหนึ่งมาค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็เอาตำเมียงตำหอยหน้ากลับบ้านน้ำเด้อจ้ะ
จักบาทนี่ตำกล้วย คนละ40 บาท
40 บาทบ่แพงเลยนี่
อุ้ยนี่คงนี้40 บาท
ตำกล้วย
ตำกล้วยเมืองร้อยเอ็ดเด้อนี่ครับอยู่หน้าวัดบึงพลาญชัยนะครับอันนี้40 บาท
40 บาท กินหน้าร้านเลย
เป็นไง
อุ้ยแซ่บมาก
แล้วเขาใส่อะไรบ้าง
มีกล้วย
บักย่อม
บักง่อม แล้วก็
แล้วก็
อีกอย่างที่พ่นใส่ลงไปบักขาม
บักขามมีบักขามนะบ่เราสามารถเลือกได้นะ
ว่าจะใส่อะไร
พิกัดหาไม่ยากอยู่ตรงหน้าวัดบึงพลาญชัยนะฮะรอบๆไอ้นี่เลยรอบๆบึงพลาญชัย
ตรงหัวหอโหวตนะ ร้านยังนี่เอ้ยซื้อร้านตำตะพือตะพือ
แต่ ไอแปลเป็นภาษากลางก็
ตำไปด้วยดิ แต่ว่าแสบเด้
ตะพื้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  เอาลองชิมหน่อย
10เลย โอ้ยแซ่บมาก
รสชาติบานเท่าเลย โอ้ยอีกนะคำหนึ่ง ไม่แพงนะ40 บาท
แม่นได้บักหลายหนึ่ง
นี่
ที่สำคัญแสบน้ำ
ก็มีเยอะนะเดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้ ตำเมี่ยงข่าตำมะขามตำมะยม ตำผลไม้รวมตำกล้วย ตำลูกจันทร์
ซิมอีกก็ได้จ้ะ
ตำกระท้อนตำมะม่วง อันนี้ตำยังไงดาว
ตำคาตำเมียงบ่
อันนี้ตำคา แซ่บเลยวะ
แซ่บ เฮ้ยเจ้า
กินง่ายเนาะ
ฝีมือสุดยอดเลยไหม
ทำกันบ่นี่ราคาทำกันบ่โอ้40 บาท
เฮ้ย40 บาทผู้ใดมาร้อยเอ็ดต้องห้ามพลาด เมนูแนะนำก็คือตำกล้วยเนี่ยตำร่วมนะสิล่ะนี่ แซ่บ
โอ้ว่าสาสุดมุบอ่อนบ่ได้เลย
แซ่บมาก
ว่างบ่ได้เลย เหลืออีกยังตามตั้งข้อหรือเปล่า
ตำปลาหอยหน้า
ตำเป้าไหหน้า สื่อไปกินอยู่บาท
แมน
อันนี้ตำปลาป่ะนี่ นี่ครับตำป่า
ใส่ผักเกษตรพร้อมตำป่าที่ถูกต้องต้องมีผักเกษตรกับหอยนา
นี่ใส่หอยหน้าปลา
50 บาทเจ้าบ่นี่คือได้หลายแท้
นี่ครับอันนี้คือตำป่านะ50 บาท ชิมเบิ้ง
แซ่บแล้วเอ้ย
เฮ้ย บ่ปรุงเพิ่มเลยเหรอ
โอ้ เจ้าคือกา
คือปกติถ้าดาวเพิ่นบ่แซ่บนี่เพิ่นสิขอปรุงเพิ่มได้
เจ้าคือ ป้า 50 บาทเต็มถุง เจ้าขายเอาสังคมบ่เอื้อย
เท่าไหร่ค่ะ
ป้า
แม่นแท้นักเรียนมาซื้อได้ลง
โอ้
ผู้ใดว่าบ่แพงกด 1 มา
นี่ครับ 50 บาท
บาท
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ เบิ่งทุกคน ข่อยกินตำกล้วยปากข่อยก็งามเด้
เป็นหยัง
เพราะข่อยใส่ลิปวินเวอร์